สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะใช้ไฟ Nanlite FS 300C นะผมมาถ่ายงานในธีมตรุษจีนกันนะครับ สำหรับไฟ Nanlite FS 300C นะผมก็คือเป็นไฟ RGB Color นะผมที่สามารถปรับสีได้ครบทุกสีเลย แล้วก็มีกำลังสูงถึง 300 วัตต์เลยนะครับผมซึ่งไฟตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันดีมากๆ เพราะว่ามันทำให้เราสามารถจัดฉากจัดไฟเนี่ยได้หลากหลาย แล้วก็สามารถเร่งกำลังไฟหลักของเราเนี่ยได้สูงขึ้นอีกด้วย ถ้าเกิดเป็นไฟ RGB ที่มีกำลังไฟต่ำๆเนี่ยไฟหลักของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น 300 วัตต์ 500 วัตต์หรือว่า 720 อะไรเงี้ยผมมันจะไม่สามารถใช้กำลังได้เต็มที่นะการที่เรามีไฟที่เป็นไฟ RGB ย้อมฉากย้อม rim light เนี่ยที่มีกำลังสูงๆเนี่ยทำให้เราเร่งกำลังไฟหลักของเราเนี่ยได้สูงขึ้นด้วยนะครับผมสำหรับไฟ Nanlite FS 300C นะผมกำลังอยู่ที่ 34,200 ลักซ์นะครับผมแล้วก็สามารถปรับเคลวินได้ตั้งแต่ 2,700 เคลวินจนถึง 7,500 เคลวินเลย ในส่วนของโหมด RGB มีสีอยู่ที่ 36,000 สีนะครับและยังสามารถปรับ Built-in Effect ได้ถึง 15 Particle Effect กันเลย มีน้ำหนักอยู่ที่ 3.23 กิโลกรัมเท่านั้นเองทำให้ไฟตรงนี้เนี่ยเหมาะมากสำหรับการไปออกกองหรือว่าจัดไฟในสตูมากๆเลยนะครับผมสำหรับ power input นะครับไฟตรงนี้เนี่ยสามารถต่อตรงเข้ากับไฟบ้านได้เลย โดยที่ไม่ต้องผ่านอะแดปเตอร์หรือว่าหม้อแปลงใดๆนะทำให้ไฟตรงนี้เนี่ยสามารถใช้ได้สะดวกมากๆนะครับสำหรับการ control ไฟตรงนี้นะผมสามารถ control ได้ผ่านตัว built-in on board นะผมสามารถปรับตามปุ่มตามโหมดต่างๆ ได้ครบถ้วนเลยบนนั้นนะผมและยังสามารถเชื่อมต่อผ่านแอป Nanlink แล้วก็สามารถเข้าไปยังแอป แล้วก็ปรับโหมดต่างๆ ได้เต็มที่เลยนะครับผมแล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อผ่านรีโมทคอนโทรลได้อีกด้วยสำหรับการต่อ modifier ของไฟตรงนี้นะผมก็คือมันมาใน Mount Bowen นะครับนั่นหมายความว่าเราสามารถใช้ softbox หรือว่า modifier Mount Bowen ได้ทั้งหมดเลย รวมถึงตัวไฟเนี่ยยังมีที่เสียบก้านร่มให้ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ต้องการใช้ไฟตรงนี้เนี่ยไปถ่ายในสถานที่เงียบๆหรือว่าต้องการใช้เสียงขณะถ่ายทำนะไฟตรงนี้เนี่ยยังสามารถปรับโหมดพัดลมได้ทั้งหมด 4 โหมดนะผมก็คือสามารถปิดพัดลมไปเลยก็ได้ในโหมด off นะผมในโหมด off เนี่ยเราสามารถปรับกำลังไฟสูงสุดได้ที่ 15% นะผมต้องบอกว่าที่ 15% สำหรับ 300 วัตต์เนี่ยถือว่าเยอะมากๆนะครับผมสำหรับโหมด low นะผมสามารถปรับกำลังไฟสูงสุดได้ที่ 50% แล้วก็โหมด full ปรับกำลังไฟสูงสุดได้ที่ 100% นะครับผมและในโหมด smart นะผมในโหมด smart เนี่ยกำลังพัดลมเนี่ยจะแปรผันตามความร้อนของไฟเลยนะครับ ในการจัดไฟในเซตตรุษจีนครั้งนี้นะผมใช้ไฟ Nanlite FS 300C เนี่ย2ดวงนะผมจัดอยู่ที่ฉากหลังนะผมก็คือดวงหนึ่งเนี่ยจะตั้งเป็น rim light นะผมตั้งอยู่นอกเฟรมแล้วก็หันเข้ามาที่ตัวแบบแล้วก็ตัวฉากนะผมทำให้ได้แสงสีส้มๆจากไฟตัว rim light ตัวนั้นนะผมก็คือใน FS 300C เนี่ยมันสามารถปรับได้ทั้งหมด HSI แล้วก็ CCT นะในตัว rim light เนี่ยผมปรับเป็น CCT แล้วก็ปรับเคลวินไปที่ 2,700 เคลวินนะผมแล้วก็ไฟ Nanlite FS 300C อีกตัวหนึ่งนะครับผมใช้เป็น backlight นะก็คือผมวางไว้หลังแบบเลย แล้วก็ปรับเป็นสีแดงนะครับผมที่ฮิวศูนย์นะผมแล้วก็ให้ยิงย้อนมาที่แบบเลย แล้วก็ในเซตนี้เนี่ยผมจะใช้ตัว Smoke B ทำควันเหมือนเป็นบรรยากาศอยู่ด้านหลังด้วยนะครับแล้วก็ไฟหลักผมใช้เป็น Nanlite FS 300B อีกตัวหนึ่งนะครับติดกับ softbox parabolic 90 เซนนะผมแล้วก็ติด grid ด้วยเพื่อให้แสงเนี่ยลงไปแค่ที่ตัวแบบเท่านั้นไม่ไปโดนฉากหลังเพิ่มขึ้นมานะครับผมแล้วก็ฝั่งตรงข้ามกับไฟหลักตั้งเป็น reflect นะครับผมขนาดกลางนะสะท้อนแสงจากไฟหลักเนี่ยกลับเข้าไปที่แบบนิดนึงเพื่อให้ shadow ไม่เข้มจนเกินไป โอเคครับในตอนนี้ผมก็จัดเป็นอีกเซตหนึ่งนะแต่ว่าไฟเนี่ยต้องบอกเลยว่าคล้ายๆเดิมมากๆผมแค่จัดย้ายโซฟาเลื่อนมานะผมแล้วก็ขยับพัดเนี่ยไปบังไฟที่เป็นตัว backlight สีแดงนะแล้วก็ขยับ backlight สีแดงเนี่ยตั้งไปเฉียงหน่อยเป็นเหมือน rim light แทนนะผมแล้วก็ไฟตัวที่ผมปรับเป็นสีส้มก็คือตั้งข้างบนเหมือนเดิมเลยนะผมแล้วก็ย้ายไฟหลักเนี่ยเตี้ยลงมาด้วยนะเพราะว่าแบบนั่งโซฟาแล้วไฟก็ต้องเตี้ยตามลงมาหน่อยนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ถ่ายเสร็จที่เรียบร้อยแล้วผมก็เดี๋ยวไปดูรูปที่ได้จากไฟ Nanlite Fs300C กันเลยนะครับผมถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็ไปตามกันได้ที่ COB Media Thailand นะครับผมหรือว่าถ้าเกิดใครสนใจฉากสตูธีมตรุษจีนสวยๆอย่างนี้ก็สามารถติดต่อได้ที่ Olio Studio เลยนะครับ